กุหลาบดำนิ้วซ้นมือผิดรูปนะครับก็จัดคู่นี้เลยครับแล้วก็น่าจะถูกใจแฟนมวยมากกว่าคู่เดิมเสียอีกเสือแบล็คอาสาดับซ่าคู่ปรับเก่าเคียมรันครับในศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด เปิดโปรแกรมเดือดครับเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนกีฬาการต่อสู้อย่างต่อเนื่องสำหรับศึกนัดยิ่งใหญ่แห่งปีครับศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับโดยล่าสุดได้ประกบเสือแบล็คคอพาน สี่เก้า นักชกเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบุรีที่ไฟนี้พร้อมทุ่มสุดแรงเกิดเพื่อสะสางบัญชีแค้นครับเจอกับทางเคียมรันนาบาติกนักชกจอมบูไร้พ่ายจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์สำหรับทั้งคู่เคยประชันฝีมือกันมาแล้วในการแข่งขันมวยไทยที่ประเทศรัสเซียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งผลการแข่งขันเป็นทางด้านเคียมรันที่ทำแสบแจกอาวุธชุดใหญ่ปิดเกมน็อกเสือแบล็คอย่างรวดเร็วด้วยเวลาเพียง ยี่สิบเก้า วินาทีของยกแรกเท่านั้นและกลายเป็นรอยด่างเดียวในใจของเสือแบล็คมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับนับตั้งแต่ความพ่ายแพ้ต่อเคียมรันในครั้งนั้นเสือแบล็คก็กลับมามุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อมจนสามารถพัฒนาฝีมืออย่างเห็นผลได้ชัดครับจากการที่เขาปิดเกมคู่ชกแบบไม่ครบยกสี่ไฟต์รวดในรายการ ONE ลุมพินีซึ่งทำให้เขาคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองได้สำเร็จเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเสือแบล็คก็อยากจะสานต่อฟอร์มร้อนแรงเลยครับในเวทีระดับโลกด้วยการเก็บชัยเพิ่มอีกสองไฟต์ติดต่อกันโดยผลงานไฟต์ล่าสุดนะครับเขาสามารถหักด่านหินเอาชนะคะแนนวลาดิเมียร์คุสมินครับมวยฝีมือขั้นเทพจากรัสเซียในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาส่วนเคียมรันนะครับที่ความมั่นใจกำลังมาเต็มที่ในสถิติประมาณสักเอาจริงใน ONE ก็ชนะต่อเนื่องก็จริงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาชนะมา ยี่สิบ ไฟต์แล้วนะครับไม่เคยแพ้กับใครเลยก็ต้องบอกว่าเป็นยอดมวยจากรัสเซียก็ได้ครับถ้าเทียบสถิติแบบนี้เริ่มแรกเนี่ยก็ถูกวางไว้กับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยในฐานะคู่เอกนำรายการของศึก ONE ลุมพินี หกสิบสี่ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับแต่เนื่องจากกุหลาบดำมีอาการบาดเจ็บกระทันหันขอถอนตัวครับก็นิ้วผิดรูปอย่างที่เราบอกกันแหละจึงทำให้การแข่งขันต้องถูกยกเลิกก่อนจะได้พบกับคู่ปรับเขาอย่างเสือแบล็คในครั้งนี้ตามความต้องการของเจ้าตัวครับเขาเองก็เคยเหมือนกันนะแบบว่าอยากจะเปิดโอกาสให้เสือแบล็คมาแก้มือเหมือนกันและครั้งนี้ได้เจอแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของทั้งคู่เลยเสือแบล็คเองก็ฟอร์มดีนะครับชนะต่อเนื่องมาแบบติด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 เลยส่วนเคียมรันเองก็พร้อมเหลือเกินครับว่าใครก็ได้ชั่วโมงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับคู่นี้จะเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับถ้าตรงกับศึกก็ศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด ครับแฟนมวยครับรักใครชอบใครเชียร์ใครถูกใจไหมคู่นี้คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ